ในระหว่างนั้นเจนเริ่มมีความฝันแปลกๆ เกี่ยวกับอดีต เห็นภาพลางๆของผู้ชายคนหนึ่ง และเริ่มได้ยินเสียงเพลงบางเพลง ที่กระตุ้นความทรงจำเก่าๆให้กลับมา ความรู้สึกบางอย่างในใจ เริ่มตีกลับว่าเธออาจเคยมีรักที่ลึกซึ้งมากกว่าที่ตัวเองยอมรับ ขณะเดียวกัน จอห์นก็เริ่มรู้ว่า เขาเองกำลังตกหลุมรักเธออย่างเงียบๆ แต่ไม่กล้าบอก เพราะรู้ว่าเธอยังไม่ลืมใครอีกคนหนึ่ง ในตอนท้าย เจนได้พบกับจดหมายฉบับหนึ่ง ที่เธอเขียนให้ตัวเองในอดีต มันคือจดหมายรักที่พูดถึงความเจ็บปวดจากความรักครั้งก่อน และคำขอโทษที่เธอไม่กล้ารักใครอีก เจนร้องไห้ เธอเริ่มจำได้แล้วว่าความรักนั้นทำให้เธอเจ็บแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน การมีอยู่ของจอห์นก็ทำให้เธอรู้ว่า ความรักไม่ได้เจ็บเสมอไป มันยังสวยงามได้ และมันยังสามารถเยียวยาได้ เจนขอบคุณจอห์น เธอบอกเขาว่า เขาคือเดือนกุมภาพันธ์ของเธอ เดือนที่เป็นทางผ่านจากฤดูหนาวอันเยือกเย็นไปสู่ฤดูใบไม้ผลิ เจน หญิงสาวไทยที่ใช้ชีวิตในนิวยอร์ก เธอเจออุบัติเหตุรถชน และตื่นมาพร้อมอาการความจำเสื่อมบางส่วน จำอะไรเกี่ยวกับแฟนเก่าไม่ได้เลย รู้แค่ว่าเคยมีคนรักและเคยรักมากๆ คนคนนั้นน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเสียศรัทธาในความรัก แม้จะอยู่ต่างแดน แต่เจนเลือกไม่กลับเมืองไทย เธอทำงานพาร์ทไทม์และใช้ชีวิตเรื่อยๆ ไม่ค่อยพูดกับใคร จนมาวันหนึ่ง เธอได้เจอกับจอห์นชายไทยที่ทำงานเป็นคนขับรถแท็กซี่ เขาเองก็มีความหลังบางอย่างที่เจ็บลึกพอๆกัน จอห์นเป็นคนเงียบ ไม่พูดเยอะ แต่ใจดี เขารับส่งเจนอยู่หลายครั้ง และค่อยๆ เริ่มสนิทกันโดยไม่รู้ตัว เขาชวนเธอไปเที่ยว ไปดูหิมะที่ข้างนอก ไปยังที่ต่างๆ ในเมือง ในขณะที่เจนก็เปิดใจมากขึ้น เธอเริ่มยิ้ม เริ่มหัวเราะ และเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันเคยรักใครมากกว่าขนาดไหนกันน่า ถึงได้เจ็บจนอยากลืมขนาดนี้ ในช่วงเวลานั้น จอห์นพาเจนไปที่ทะเลสาบน้ำแข็ง พาไปดูโบสถ์ ไปถ่ายรูป ไปฟังเพลง ทุกอย่างที่ดูเหมือนเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่สำหรับคนที่เคยหมดศรัทธาในความรัก มันเหมือนแสงแรกของวันใหม่ หนังจบลงด้วยฉากที่เจนเดินออกจากรถแท็กซี่ของจอห์นหันมายิ้มให้ แล้วเดินไป พร้อมความทรงจำที่กลับคืนมา และหัวใจที่เปิดรับรักใหม่อีกครั้ง ส่วนจอห์นก็นั่งอยู่ในรถเงียบๆ พร้อมรอยยิ้มบางๆ เหมือนจะเศร้าแต่ก็อบอุ่นใจ